ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ ภาพตรงหน้าไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือนวัตกรรมใหม่ของสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ ก็คือให้แม่ไก่บ้านฟักไข่ ของตัวอื่น อย่างตัวนี้นะคะ ให้แม่ไก่บ้านฟักไข่เป็ดค่ะ ดูสิคะ ลูกเป็ด ก็เดินตามแม่ไก่บ้าน เป็นสายสัมพันธ์ที่ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกเป็ดสองตัวนี้เพิ่งคลอดวันนี้เองค่ะ ดูนะคะคลอดเสร็จเขาก็แข็งแรง แม่ไก่ก็คิดว่าเจ้านี่คือลูก แต่คงจะคิดงงๆนิดๆว่าทำไมลูกฉันหน้าตาแปลกๆอยู่นะ แต่เขาก็ดูแลดีนะคะ เขาก็พาออกไปหากินดูสิคะ ดูสิคะ กลายเป็นความอบอุ่นเล็กๆณสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกแห่งนี้จ้ะ เอาแม่ระวังหน่อยเดี๋ยวลูกเจ็บ แล้วก็มีตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นไก่ตัวที่สองแล้วนะคะ ไก่ตัวแรกเนี่ยเราให้แม่ไก่บ้านฟักลูกไก่ต๊อกค่ะ แต่พอสักพักนึงพอลูกไก่ต๊อกโตๆขึ้นมา แม่ไก่บ้านก็รู้นะคะว่าไม่ใช่ลูกตัวเองก็ทิ้งให้เขา หาอาหารเอง แต่นั่นไก่ต๊อกเขาโตละเขาก็เลยโอเคนะคะ อันนี้เป็นแม่ไก่บ้านตัวที่สองค่ะ ที่เราให้ ช่วยดูแล สัตว์ปีกด้วยกันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ งั้นปล่อยให้เขาพา ปล่อยให้แม่ไก่บ้านพา ลูกเป็ดไปหากินต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ